ฮัลโหล <laughs> สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องโอเอ Laogirl เด้อจ้า ตอนนี้เนาะน้องโอเอก็อยู่อันนี้เนาะพี่น้องมาปากซ่องเนาะเขาใหญ่อำเภอปากซ่อง ตอนนี้ก็สิวุดวิดน้อยหนึ่งเนาะ เพราะว่า เอ่อเลิกงานเนาะมื้อนี้โอกาสดีว่าซั่น <laughs> โอกาสดีเลิกงานไวพี่น้อง <laughs> งานบ่หลายมื้อนี้ก็เลยเอ่อ ออกมา ขี่รถถีบเออบ่แม่นรถถีบเด้พี่น้องจักรยานไฟฟ้า <laughs> จังหวะจังเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลยเนาะเพราะว่ารถ <laughs> ขี่ตามถนนน่ะเนาะ ป้าพี่น้องบ่อยากว่าเลยอยู่นี่บรรยากาศดีคักเนาะ เออทั้งบรรยากาศดีและก็มื้อสันวันดีพี่น้อง มื้อเงินเดือนออก <laughs> สิพาพี่น้องอะนะ เอ่อไปเซเว่นเนาะ ไปเซเว่นอีเลเว่นแต่ว่าภาพพี่น้องมาชมบรรยากาศแบบเอ่อข้างทางเนาะงามอหลีเด้พี่น้องแบบเงียบสงบแล้วก็มีแต่ธรรมชาติเอ่อคักๆพี่น้องมีแต่ภูเขาอ้อมอยู่เลย สวนผักออร์แกนิกออร์แกนิกก็หลายเนาะ <laughs> แต่ตอนนี้พี่น้องคือสิเบื่อหน้าเอาเองแล้วล่ะ กะสิสั่นแน่เนาะพี่น้องเพราะว่า เอ่อโอเอใส่มือจับเอาเนาะ <laughs> เบิ่งแบบนี้ไปก่อนนะพี่น้องรอถ่ากันสั่นมาเนาะยังบ่มาอยู่เอาไปสอบมึงนะพี่น้องแถวนี้ก็คือ เขาลอย <laughs> เบิ่งแบบนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอ่อได้กันสั่นมาโอเอสิมาถ่ายวิวเอ่องามๆกว่านี้ให้ได้เบิ่งเนาะพี่น้องอันนี้เขาลอยเนาะ โอเอก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาลอยหรือเขาอีหยังโอเอถามเจ้านายแล้วว่าเขาวงบ่ไกลๆบ่อนอยู่เนาะ แถวๆนี้แหละพี่น้อง <laughs> งาม <laughs> อันนี้เขาจักเขาจะเอิ้นแบบว่าซื้อรีสอร์ทอีหยังเขาจะเป็นเขาลอยเนาะก็เลยเอิ้นตามเขาเจ้าแล้วก็บ่ฮู้ดอกเนาะ <laughs> ถ้าพี่ทั้งคิดว่าเป็นเขาใหญ่เบิดที่แท้มันบ่แม่นเขาลอยแล้วอะ ป้าพี่น้องแต่แต่ว่าเอ่อโอเอไปโอ้ทางหลังพี่น้องเห็นบ่บ่ค่อยเห็นเนาะวิวเขาใหญ่ <laughs> แต่ว่าบอนโอเอมาอยู่ฮะก็แนมเห็นวิวเขาใหญ่คักอยู่เด้พี่น้อง <laughs> มื้อนั้นถ่ายลง Facebook <laughs> ผู้พี่น้องตกข้าวก็เยอะแยะเลย แบบตื่นเช้ามานะพี่น้องยี่นี้ต้องตื่นแต่เช้าเพราะว่าตื่นขึ้นมาชมวิวยามมื้อเช้า <laughs> โอ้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 สิฮอดเซเว่นบ่เนาะมื้อนี้เนาะ ปวดแขนเลยเด้พี่น้องเอ้ย แค่นี้แค่นี้เดี๋ยวบ่เห็นวิวอันนั้นไปแล้วเนาะ ใน เป็นกันหนาข่อยประมาณนี้หนทางก็เงียบบ่อันนี้หลายปานใดเนาะ อยู่อำเภอปากซ่องพี่น้องเขามาทางอันน้ำตกหมวกเลยอู้พี่น้องนี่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 มาเบิ่งวิวทางนี้โอ้โอ้โอ้โทรศัพท์ตกนี่บ่ได้เด้พี่น้อง <laughs> บางคนก็สิว่าโอ้ยลำบากแล้วก็อย่าสิเฮ็ดเด้อเสี่ยงอันตรายว่าซั่นเนาะมันอันตรายดอกพี่น้องระวังระวังนี่ ระวังอิหยัง กลัว นาคตอิหยังค่ะ นี่พี่น้องเห็นมั้ย วิว โอ้โอ้สีลงคลองแล้วบัดนี้ เลยของเขา โอ้ยคิดว่ากวางบ่แม่นน่ะ มาหน่อย จักจักเขาอีหยังพี่น้องเนี่ยมันมันมีปองเขาบอกนะนี่เห็นบอกอันตอนที่ว่าเป็นตุ๊กปุ๊กอยู่ตะกลาง มันมีปองเขาบอกได้พี่น้อง แบบเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับมาโอเอสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งวิวใหม่เนาะเอ่อตอนนี้ รู้สึกว่าโอเอปวดแขนแฮงพี่น้องแล้วก็ทางทางหลังมันก็สิวิวงามกว่าเนาะอ่าแต่ว่าโอเอขอไปซื้อของอยู่เซเว่นก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวกลับมา ถ่ายวิวให้เบิ่งใหม่นะตอนนี้โอเอก็ออกมาจากเซเว่นอีเลเว่นแล้วจ้า นี่ อู้มีแต่สายไฟพี่น้อง โอ้โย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  <laughs> เหยียบอันนี้ไหม นี่พี่น้องตอนนี้กับวิวยังไม่ทันงามไปเลยนะ ขึ้นโน่นขึ้นโน่นก่อน เอา อ้าวตอนนี้โอเอก็ออกมาจากเซเว่นแล้วด้วยจ้าพี่น้อง มือกับสั้นๆเส้นๆนะ <laughs> ได้ของมากอ่ะไข่ <laughs> ไข่กับขนมเนาะ โอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ลงคอยลงคอยพี่น้องระวังระวัง <laughs> ปนาปนาปนาโอ้ย เนี่ย ย่านไข่แตกกับป่านนี้เนาะ พนาพนาเอามันอยู่คอยเมื่อเท่าไหร่เห็นวิวงามๆพี่น้องเอาไม่ขึ้นมานี่ ขึ้นโน่น แมน <laughs> อะไรอะไร โอ้โห เออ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  เอา เอารถหน่อยฮะตกใครขี่ริมริมเอาไม่ก็บ่เห็นวิวแล้วทีนี่ เมื่อกี้คือจังว่าวิวงามแต่นี่ พี่น้องข้างทางก็จะมีร้านกาแฟ เฮ้ยอย่าอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อ ไม่โอ้ มีร้านนั้นร้านนี้พี่น้องมีสถานที่ท่องเที่ยวกันหลายหลาย อัน ทางไปนี่เนาะ ไปอีกอะแบบเลยหมู่บ้านไปอีกก็คือสิแบบมีเอ่อสถานที่ท่องเที่ยวหลายพี่น้องแบบทางไปเขาใหญ่อะนะ แต่ว่าบอดเอมันยังคือแต่ละหอดเนาะ มันตึ้งตึ้งมันวิวมันคือบ่เห็นค่ะมัน เออเออโจโจโจไข่สิแตกละบัดนี้ไข่ตกนี่แล้วจ่อยเด้ เอา โอ้โอ้โอ้ เอาอย่าสิแตกได้บัดนี้ อือหือ พูดพี่น้อง ข้างทาง ค่ะ นี่นี่เมื่อกี้เนาะเมื่อกี้ที่มันลอยๆ ผากล้วยไม้มันอยู่ที่ใดแล้ว เนี่ยไม่เห็นจ้ะพี่น้อง มันต่ำ <laughs> ทั้งระว่างเนี่ยนี่งามบ่โอ้ยได้สบดีนะ ทั้งขี่รถกันนะ นี่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อยู่ใส่แล้วบัดนี้ อ่านบ่ทัน <laughs> ฮะนะพี่น้องแบบมาตอนนี้แบบมันโล่งฮะนะ เนี่ยมันโล่งแต่ก็อีหยังต้นมะม่วงบัดนี้ มันโล่งมันเลยเลยงาม อันเดียอันพี่น้องอันนี้มันมีเป็นปองในผัก อุ้ยบ่เห็น <laughs> ไปต่อดีกว่า อันนี้ก็หญ้าหลายกระดอกกระเดียเนาะหญ้าหวานพี่น้องผู้ใดบ่มีหญ้าให้งัวมาเกี่ยวเด้อจ้า ท่านเขาจับบ่หาย <laughs> นี่ อ่าสวนมะม่วงสวนกระจับก็หลายหลายพี่น้อง นี่ โอ้ยว่าสิถ่ายงามๆให้พี่น้องได้เบิ่งก็มันมามันคือบ่งามนี่นี่นี่โลกอันนี้เลยเนาะ ตัวตัวตัว เออสั้นๆเช่นๆเดี๋ยวก็พาพี่น้องลงคลองแล้วเนาะ <laughs> พี่หอดกบตะกบพุ่นนะ <laughs> พี่พูดพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งวิวข้างทาง เดี๋ยวสัตว์ว่าสิเลยทางเขาบ้านแล้วเนาะ <laughs> บ่แม่นวิวข้างทางเลยผู้วิวตะหนาพุ่นนะมือก็คือสิสั่นคักอะลิ มื้อน่ะโอ้เอ้ไปเบิ่งอันนั้นเนาะตรงข้ามกับดาวหมู่บ้านน่ะปู้เห็นวิวเขาใหญ่บักงามพี่น้อง อ่าบรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะตอนประมาณสี่โมงแลงสี่โมงครึ่ง นี่แถวนี้วิวงามพี่น้องนี่เดี๋ยวไปเห็นเขาใหญ่พร้อมเนาะพี่น้อง แม่นบ่เลยตัวนั้นแล้วเขาใหญ่เนาะนี่พี่น้องอันใหญ่ๆหั่นแหละอันใหญ่ๆใหญ่ๆยาวๆหั่นแหละพี่น้องอันเขาใหญ่น่ะเนาะ อันเด้ตัวใหญ่แล้วก็มีมีอันอันนั้นสองหน่วยหั่นเด้ อันที่ว่าผู้ผู้หน่วยน้อยๆสองหน่วยแล้วก็ยาวๆน่ะเขาใหญ่เขาจะเอิ้นว่าแล้วก็จักตัวใดอีกเนาะโอ้เอ้ก็บ่ฮู้ <laughs> ได้ยินแต่เขาจะว่าโอ้ยทางนี้ก็เขาลอยรีสอร์ทตั้งหนาเขาสิว่า นางอันนี้ครับรถจังไดบ่เบิ่งหนทางจังดีแบบว่าเออเขาลอยอ๋อหรือว่าอันนี้บ่พี่น้องเขาลอย เรื่องผู้น่ะพี่น้องอีเรื่องผู้เรื่องฟ้าเนี่ยเขาเจ้าก็สิ หาปลูกเครื่องปลูกของใช่พอไหมโอ้ย ย่านเด้ภูผาจันจันอีหยังบัดนี้อ่านซอยโอเอเนี่ย <laughs> อ่านซอยโอเอแน่จ้าตุ๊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 เลยออกกลางทางเนี่ยได้เลยเด้อ โอ้โอ้โอ้ย น้ำพุอะไรวะ น้ำพุธรรมชาติปะนะ วิวแถวนี้มันกกไม้บังเนาะ <laughs> กกไม้มันบัง โอ้ก็มาขอมาค้ามเต็มพี่น้องบ่อึดบ่อยากแต่ของข้าเจ้าแต่บ่เป็นของขอยอะไรเลย ขายขนาดผู้ใดมีเงินมาซื้อเอาเด้อจ้าวิวงาม โอ้ยบักขามเออในหมู่บ้านบักขามหลายหลายพี่น้องค่ะจะเกิดปานใดยังสิสุกเนาะ สิไปให้ปีดต้นขามว้าวว้าวว้าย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 ว้าย ตอนนั้นพี่น้อง หมาเห่า <laughs> ว้ายเห็นคนงามบ่ได้ได้มานี่ก็ได้นะ <laughs> อีหยังป้าพี่น้องทางเขาจะมางาม เออเฮ้อมึงเนี่ยบิตปูตปีอยู่นะโอ้โอ้ โอ้โห นี่เห็นอีกแล้วเขาใหญ่ <laughs> นี่พี่น้องวิวนี่ก็งามคือกันนี่อันนี้อันนี้ใหญ่นะพี่น้อง นี่ ใหญ่ เดี๋ยวไปเป็นอยากเห็นเนาะอุ้ยแต่ก็ว่าเห็นกับตาแบบ เห็นกับตาเปล่าแกแห้งงามได้พี่น้องแต่ว่าในกล่องมันบ่ค่อยงามเนาะมือกระสัน อันนี้อันเดอันเมื่อนั้นเอ้ยขึ้นไปอันอิหยังเกาะ เขาในแถวนี้แหละพี่น้องเขาไปเลยมันสีสูงสูงเนาะเลี้ยวเห็นวิวเขาใหญ่ค่ะขางามพอ นี่ สวยงามไหมคะ ฮัลโหล อีกเก้าเอ้ยอีกสิบเก้ากิโลจะถึงเขาใหญ่ไปต่อวะพี่น้อง <laughs> นี่หมู่บ้านบอนอยู่เนาะ เดเดเดโอเอเขาไปนี่แหละสวนเขาเจ้านะพี่น้องมันมีสวนออร์แกนิกออร์แกนิกเนาะฟาร์มไข่ออร์แกนิก เป็นสวนผักออร์แกนิกของแท้นี่พี่น้องเขาไปแล้วงามงาม เรียวเวล Laogirl นิกบอก <laughs> นี่ สวยงามแต่ว่าโอเอมันมาหอดหมู่บ้านแล้วพี่น้อง ตอนนี้โอเอกลับมาหอดหมู่บ้านแล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เป็นยังไงวิวงามบ่ เอามือหนาเนาะมือหนาถ้าว่ามีโอกาสดีๆโอเอกสิมาถ่ายวิวให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้องเข้าบ้านก่อนวันนี้บ๊ายบายเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายบายบ่ได้มื้อนี้